Vios ตัวแรก Vios ตัวแรก ตัวยังไม่ใส่ฟิลเตอร์มานะครับตัวนี้ แอร์เย็นไม่ดีครับรถไปวิ่งมา190,000แล้วตอนนี้คันนี้วิ่งไป190,000แล้วแอร์เย็นไม่ดี ต้องดูสภาพคอยเย็นนะคอยเย็นเป็นยังไงเนี่ย ที่ว่าคอยเย็นมีปัญหาแล้วตอนนี้190,000เย็นไม่ดี ลมนี่ก็ไม่ค่อยดีแล้ว เย็นไม่ดี แล้วก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนครับ ฝั่งนี้ไม่มีน็อตยึด ฝั่งนี้ฝั่งเดียว เอาครับนี่ตู้แอร์ออกมาแล้วต้องฝาบนนี้ออกก่อนได้ออกง่าย ตู้แอร์จะออกถ้าทีนี้ ต้องไอ้ชุด ฝาบนออกก็ออกง่ายขึ้น ตู้แอร์ออกมาแล้ว ออกแค่นี้แหละถอดง่ายๆ Vios ตัวแรก ไปดีๆ
ฝาก็มาเจาะฟิลเตอร์ผมเนี่ย
โอเคนะครับถอดง่ายดี ออกไปแล้วคอยเย็น นี่ออกไปแล้วครับ คอยเย็นออกไปแล้ว เอามาตู้แอร์ ตู้แอร์ ออกไปแล้ว ตู้แอร์ออกไปแล้ว ถอดง่ายรุ่นนี้ถอดไม่ยากถอดแค่นี้แหละ ไม่ต้องมาถอดเยอะเนี่ยออกครั้งนี้ ด้านนอกถอดหัวสาย สายอยู่แค่นี้ อันนี้ถอดคอมด้วยนะถอดคอม ถอดแผงออกไปล้างถอดคอมถ่ายน้ำมันคอมใหม่ ล้างแผงเปลี่ยนเด้อโอ้ หม้อน้ำก็สกปรกเหมือนกันโอเค ยอดตัวแรก เดี๋ยวเราก็ต้องแยกชิ้นก่อน ถอดนั่นออกให้หมด ถอดไปแล้วครั้งนี้หมดแล้ว ยกตู้ขึ้นเลยแยกชิ้นเลย แยกชิ้นเลย แยกชิ้นได้เลย แยกชิ้นออกมาเลยโอ้โห นี่คือคอยเย็นนะครับคอยเย็น สภาพนี้ไม่ต้องล้างแล้ว สภาพนี้ไม่ต้องล้างแล้วเปลี่ยนเลยให้เขาดูเปลี่ยนเลย ไม่ต้องล้างครับเปลี่ยนเลย
ให้ดูให้ดู
สภาพไม่ไหว แล้วนี่ยึดไว้น็อตทีนี้ อ๋อนี่ก็ใส่น็อต ยึดน็อตไปเรียบร้อย ยึดน็อตเรียบร้อย ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย นี่ใส่ง่ายๆอย่างเงี้ยใส่ไม่ยากหรอก รุ่นนี้ โอเคเอาไปก่อน ต่อมาแล้วก็มาใส่ชิ้น นี้ ใส่ชิ้นนี้ที่ ประกบเข้ากันนั่นเองก็จบแล้ว แยกชิ้นนี้ออก เอาแต่ข้างนอกเยอะแล้วโอเคได้ประกอบต่อ ดูแล้วมันก็ไม่ยากหรอกทีนี้ มันแค่ตัวนี้มันแค่ประกอบหากันเนี่ยเอาขึ้นก่อนได้เลย ประกอบที่ นั่นแค่ล็อกแค่นี้ล็อกแค่นั้นเอง เอาล็อกไปล็อกข้างในก่อน แล้วก็มาใส่ล็อกข้างในดูใส่ง่ายตัวนี้เนี่ยลองดู ง่ายรุ่นนี้ ไปแล้วครับไปแล้วถอดไม่ยากหรอกตรงนี้ เราถอดอะไรออกแล้วก็ใส่นั้นกลับกันเองไม่ยาก อันนี้เดี๋ยวรอเติมยานะครับ ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วถอดไม่ยากครับ ขอให้ฝาบนออกแค่นั้นเอง แล้วกันชนคอนโซลกลาง คอนโซลกลางถอดได้ง่าย โอเค ครับนี่สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วทีนี้ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ โอเคไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เปิดแอร์ เปิดแอร์ โอเค เราจะสัญญาณช่วย ได้ดี โอเค เรียบร้อยเปิดแอร์เติมยาครับข้างนอกเติมยาแล้ว ได้เลย